เจ้าฝุ่นจิ๋วแต่แจ๋ว PM 2.5 หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก เกิดจากกระบวนการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง มีแหล่งกำเนิดจากไฟป่า การเผา การเกษตร การใช้เชื้อเพลิงในครัวเรือน การคมนาคมขนส่ง และโรงงานอุตสาหกรรม ฝุ่น PM 2.5 อันตรายกว่าที่คิด ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทุกกลุ่ม หากได้รับฝุ่นไปนานๆ มีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมทั้งมะเร็งปอดด้วย และอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมเช็คระดับฝุ่น PM 2.5 กันก่อนนะคะ เช็คได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ บนมือถือ เช่น Air 4 Thai Windy หรือเว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษ แอปเหล่านี้จะแสดงค่าฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ต่างๆ พร้อมทั้งคำแนะนำในการดูแลตัวเองด้วย อย่าลืมสังเกตสีของค่าดัชนีคุณภาพอากาศ หรือค่า AQI ที่ย่อมาจากคำว่า Air Quality Index เป็นคำที่ใช้แทนค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศ โดยค่า AQI ของไทยนั้นจะถูกแบ่งเป็น 5 ระดับค่ะ เริ่มจากสีฟ้า เขียว เหลือง ส้ม และแดง ค่ามาตรฐานคุณภาพอากาศโดยทั่วไปของบ้านเราจะอยู่ที่ 100 แต่ถ้าหากสูงกว่า นั่นหมายถึงมลพิษทางอากาศที่เกินมาตรฐาน ซึ่งในแต่ละระดับสามารถจำแนกได้ดังนี้ ค่า AQI 0 ถึง 25 เป็นสีฟ้า หมายความว่าคุณภาพอากาศดีมาก ค่า AQI 26 ถึง 50 สีเขียว หมายความว่าคุณภาพอากาศดี ค่า AQI 51 ถึง 100 สีเหลือง หมายความว่าคุณภาพอากาศปานกลาง ค่า AQI 101 ถึง 200 สีส้ม หมายความว่าคุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่า AQI มากกว่า 200 สีแดง หมายความว่าคุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพมาก หากรู้แล้วว่าฝุ่นเยอะ เราก็ต้องป้องกันตัวเอง เริ่มจากใส่หน้ากาก N95 เพื่อป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ดีที่สุด ลดกิจกรรมกลางแจ้ง เล่นกีฬาในร่ม หรือว่าเข้าฟิตเนส ใช้เครื่องฟอกอากาศช่วยกรองฝุ่นในบ้านได้ ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ฝุ่นจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้ ฝุ่น PM 2.5 เป็นภัยเงียบที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไข แต่ในระหว่างนี้การป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าลืมเช็คค่าฝุ่น ใส่หน้ากาก และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ